ฝนตกแล้วนะครับดินชุ่มแล้วนะครับ ป่านี้นะครับโละทิ้งหมดเลยนะครับ เนี่ยตัดไว้เหลือแต่โคนนะครับ เริ่มตัดแล้ว ตัดโคนทิ้งเลี้ยงหน่อใหม่นะครับ ตัดเลย แล้วก็ ให้น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยใหม่ครับ เดี๋ยวบำรุงหน่อใหม่นะครับแป๊บเดียว ไม่เกินสามอาทิตย์นะครับ เราได้หน่อใหม่แน่นอนเนี่ย หน่อใหม่สวยๆก็ตัดนะครับตัด ตัดไปครับขึ้นใหม่ ตัดหมดเลยเนี่ยเฉียงๆนะ เดี๋ยวเขาขึ้นใหม่ครับ เดี๋ยวบำรุงใหม่นะครับเนี่ย ตัดแล้วบำรุงใหม่นะครับ ต้นแม่ไม่เก็บไว้แล้วครับนี่อีกต้นหนึ่ง ชับเลยเนี่ยครับ ตัดเลย ตัดเลี้ยงหน่อใหม่นะครับ เนี่ยโละหมดเลยครับป่านี้ทั้งหมดเลยห้าร้อยกว่าต้น ก็จะตัดแล้วเลี้ยงหน่อใหม่นะครับ แล้วก็ค่อยขยายหน่อเอานะครับ ถ้าได้น้ำมาแล้วก็จะโตไวนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะให้น้ำให้ปุ๋ยใหม่นะครับ ปีนี้แล้งจัดนะครับนะ ตายหมดแล้วป่านี้ โละโละโละ เริ่มใหม่นะครับป่านี้ กล้วยหอมทองนะครับหอมทองปทุม สวนสมชายเกษตรอินดี้ครับ